สนับสนุนโดย รถกระบะมิตซูบิชิไทรทัน เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ บาร์บีคิวพลาซ่า น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิลค์ ร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand คุณผู้ชม เมื่อสักครู่นี้เพิ่งจะผ่านไปสำหรับเพลงแรกของเราทำเป็นไม่ทัก และตอนนี้นักร้องสามท่านที่กำลังยืนสู้ไฟสีแดงอยู่ก็คือ คุณเมย์คุณภูและคุณจิว หนึ่งในสามจะต้องกลับบ้านไป กรรมการของผมสามารถที่เก็บได้เพียงแค่สองพี่ใหม่พี่เจ คุณจะเลือกเก็บใคร
ค่ะก็ขอพูดนิดนึงอย่างเพลงคุณปามี่เนี่ยแกเป็นคนที่มีแก้วเสียงใสมากนะคะแล้วก็เพลงนี้เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ดังอีกหนึ่งเพลงนะคะแต่ว่าจะเป็นคุณปูน้องเมย์หรือว่าคุณจิวแต่ละคนทำได้ไม่เคอะเขินได้ว่าพี่ขนลุกวงรอบวงเลยจริงๆนะคะก็แต่สุดท้ายคนเราก็ต้องเลือกไว้นะรักษาความปลอดภัยได้แค่ท่านเดียวจะร้ายจะดีขอ พี่เบิร์นเป็นคนชอบผู้หญิงเสียงหนาขอน้องเมย์
ยินดีด้วยนะครับคุณเมย์คุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่เจ
งานเข้าผมอีกแล้ว
ครับผม
งานเข้าผมทุกทีเลย จริงๆก็อย่างที่ใหม่บอกนะครับ เมื่อกี้จริงๆมันเป็นเพลงสนุกสนาน มันก็ไม่ได้ไม่ได้จะเน้นอะไรมาก
อืม
แต่ว่าต้อง
อืม
ต้องเก็บดีๆ เก็บจังหวะดีๆนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็สูสีกันเพราะว่ายังดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ แต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมเฉพาะครั้งนี้นะ
อืม
ผมตามใจมหาชนแล้วกัน
ค่ะ
เอาตามเสียงโหวตแรกที่น้อยที่สุดแล้วกันเพราะฉะนั้นผมขอเก็บคุณภูไว้ครับผม
เออ
ยินดีด้วยครับคุณภูคุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปครับ นั่นก็หมายความว่าในช่วงนี้เราจะต้องจากลา กับหนึ่งนักร้องนะครับเสียใจนะครับคุณจิวคุณหมดสิทธิ์ร้องสู้ไฟครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมีเรื่องราวดีๆนะครับมาทำความรู้จักกับนักร้องที่เหลืออีกสักหกท่านให้ดีกว่านี้หน่อยดีกว่าเชิญชมครับ
ผมชอบร้องเพลง ผมเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ด้วยความที่ผมรักในการร้องเพลงเนี่ยเวทีไหนเปิดผมจะไปทุกที่ครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ เราจะทำสิ่งที่เรารักให้ดีที่สุด และทำให้มันได้ด้วยครับ
ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ส่วนใหญ่เพื่อนก็ชอบบอกว่าเมย์เป็นคนโกโก้นะคะ เพื่อนก็ชอบเรียกแบบเมย์ใจโกโก้ทุกงานอะไรอย่างงี้ค่ะ เพลงช้าเพลงเร็วเพลงเต้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีหลากหลายมันเหมือนเราได้มาพิสูจน์ตัวเองเออมาสู้กับตัวเองว่าเฮ้ยเออเราเราทำได้ไหมอย่างเงี้ย
เออเป็นนักศึกษาครับ ชั้นปีที่ สาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ เป็นป๊อปแล้วก็พวก easy listening ครับ เพลงแบบง่ายๆ ฟังสบายๆครับ เพราะเสียงผมแบบมันธรรมดาครับ ก็อยากจะทดสอบตัวเอง อยากจะแบบหาโอกาสให้ตัวเองอะครับ ว่าตัวเองจะไปถึงได้ขนาดไหน ก็ผมร้องเพลงแล้วมีความสุขครับ
รู้จักกันไปสามแล้วนะครับแต่ยังเหลืออีกสามผู้ชมอ้าวลองดูเรื่องราวของเขาครับ
ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมบางเขน ชอบทำให้ตัวเองแบบตลกอยู่กับเพื่อนแล้วสามารถทำให้เพื่อนหาได้ค่ะ ชอบในเรื่องของการแสดงออกอยู่แล้ว เราคิดว่ามันทำให้เราได้ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ
จบดนตรีเรียนดนตรีมาครับเล่นดนตรีมาทั้งชีวิตเป็นเวทีที่ท้าทายมากๆเนื่องจากว่าเพลงที่เราจะได้ร้องเนี่ยเราก็ไม่ไม่รู้ว่า ว่าเราจะได้ร้องท่อนไหนไหน โดยที่เราไม่รู้เลยไม่และคีย์คีย์ของเพลงเราก็กำหนดไม่ได้ด้วย ว่าจะได้ร้องคีย์ไหนอย่างเพลงผู้หญิงเนี่ย เราก็ต้องไปร้อง เราต้องดีไซน์วิธีการคิดว่าเราจะร้องยังไงเนี่ยให้สะกดคนดูให้ได้
ตอนนี้น้องเล้งก็กำลังศึกษาอยู่แล้วก็ทำงานไปด้วยควบคู่กันค่ะ พ่อกับแม่เปิดเพลงให้เราฟังบ่อยๆ มันก็เลยแบบซึมซับเข้าไปเรื่อยๆ จนเราร้องได้เองไม่ต้องแบบดูเนื้อหรืออะไรอย่างนี้ เราก็ร้องเพลงแต่เพลงประกวดอะ เพลงแบบที่ตลาดที่เขาเล่นกันไม่ได้เลย ไม่รู้เรื่องเลยคือได้บ้างนิดๆหน่อยๆ
รู้จักกันมากขึ้นมานิดนึงนะครับ กลับเข้าสู่ช่วงการแข่งขันของเราแล้วก็ถึงคิวแล้วล่ะสำหรับเพลงต่อไปในช่วงร้องสู้ไฟและเพลงนั้นก็คือ โกหกหน้าตาย ใครก่อนดี
เออเพลงนี้เป็นเพลงของเท่ใช่ไหมฮะเพลงนี้อ้อนๆเนอะเป็นเพลงดังสุดของเท่เขาแล้วเราต้องร้องแบบอ้อนๆอุ้ยถ้าอ้อนๆสาวๆขอให้น้องตุลเริ่มก่อนแล้วกันนะครับอ่า
ค่ะ อุเทนพรหมินทร์ อืม
คุณต้นครับ ขอให้โชคดี เวลาสามสิบวินาทีของคุณ เริ่มครับ
ก็เป็นเพลงที่ยากมากเพราะว่าเป็นเพลงผู้ชาย
เสียงสูงมาก แต่ว่าก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ไม่จำเป็นต้องพ่นไฟอะไรเยอะแยะแต่ใช้ความรู้สึกในการร้องออกไปครับ
โกหกหน้าตายร้องสู้ไฟ
ปวดใจดังไฟสุมสวงเธอลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำอยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีลูกสอง
ฉันพูดได้อย่างช้ำชอกไม่ติดสัก คำก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความหลอกให้หลงเดินตามลวมตัวถลำใจ จริงๆเธอน่ะรักเธอรู้เต็มอกใหญ่จึงมาเพ้อพกโกหกหน้าตา ใจหนึ่งก็รักจับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ ปวดใจดังไฟสูงสูง ทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป
ใครไหนจะทันตั้งตัว ยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำอยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ฉันพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำก่อนจะรักทำไมไม่บอก เล่าเท้าความ
ให้เราหลงเดินตาม ลืมตัวเธอลำใจ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาพาพบโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
จริงๆเธอนะเหรอเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพกโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รักจับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
เป็นหนึ่งเพลงนะครับที่ไพเราะมาก แล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่อาจจะ ไม่จำเป็นต้องพ่นไฟเยอะ แต่ต้องใช้อารมณ์เยอะเป็นพิเศษนะครับ ตอนนี้ คุณผู้ชมในห้องส่งผมโหวตมาเรียบร้อยแล้ว แล้วคนที่กำลังยืนสู้ไฟสีแดงอยู่ คุณเมย์ครับ อีกสองท่านที่รับคะแนนโหวตน้อยรองลงมาก็คือคุณ คุณภูและคุณป้อมครับ แปลกใจไหมพี่ๆว่าสามคนนี้ได้รับคะแนนโหวตน้อย
ก็อย่างที่บอกนะร้องเก่งร้องดีบางทีต้องโชคชะตาด้วยนะเพราะเวลาเขาไม่กดแล้วมันเกินเนี่ยมันก็อืม
อืมมันโชคโชคด้วย ใช่ใช่มันอยู่ที่ดวงด้วยนะว่าดวงว่าเพลงตรงท่อนไหนที่มันได้พอดี
เอ่อเผอิญเราช่วงหลังๆเนี่ยก็ออกแนวเกาหลีนิดนึงนะนะคะก็ขออนุญาตเก็บ คุณป้อมค่ะ
คุณป้อมครับ ยินดีนะคุณป้อมคุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปครับขอบคุณครับ
เหลือผมต้องสองท่านนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่เจ
คือสองท่านนี้ก็ character ของแตกต่างกันไปนี่ก็เสียงนุ่มๆทุ้มๆเขาเขาจะมีหนาหนาๆนะคุณภูนี่ก็คือมี
ค่ะหนาๆของเขา
character สไตล์
หลับตานึกว่าคุณเท่นะเมื่อกี้
นึกนึก เออคือคือเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้เข้าทางเขาเลยอ่ะเข้าทางเขาเลยแล้วก็เขาคงเป็นเพลงที่ถนัดเลยแต่ว่าถ้าสองคนนี้ถ้าผมต้อง
ใช่
เลือกเก็บนะครับ ผมขอเก็บคุณ เก็บคุณเมย์ไว้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีนะครับ คุณเมย์คุณรอดมาได้สองรอบแล้วนะครับคุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปนะครับ พี่บูคุณสุดยอดมากนะครับแต่ผมขอแสดงความเสียใจด้วยวันนี้คุณหมดสิทธิ์ร้องสู้ไฟต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ผมต้องขอบคุณรายการจริงๆครับผมทำดีที่สุดนะครับแล้วก็ไม่มีโอกาสได้โชว์ในแนวทางของตัวเองเลยสักเพลงถือว่าได้มาสองเพลงนี้พอใจแล้วฮะถ้าอยากเห็นผมในรายการนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับกรุณาโหวต Back by K-Bank นะครับ เราจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
จะเกิดอะไรขึ้นช่วงหน้า เมื่อทุกคนลุกขึ้นมาร้องหมอลำ
ไม่รู้หมอลำมาเขาลำแบบไหนหนูเองยังไม่เข้าใจ หนูเองยังไม่เข้าใจเขาลำแบบไหนไม่รู้เรื่องเลยเกิดมาไม่เคยได้ร้องหมอลำ